ยายคุณอาบายเดี๋ยวดูบิสเต็มให้ลุงเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าป้าโมนาตัดได้แต่ให้ลุงบอกว่าจะเอากิ่งไหน นะคะ เนาะ เพราะว่ามันเป็นกิ่งเก่าเนี่ย อันนี้กิ่งเก่านะคะกิ่งเก่า อ๋อดีห้า summer flu สี่ห้า flu เนี่ย
Ja, ja, ja.
อือฮึ
Hvor er det der så?
มีนฮอนค่ะ
Mm.
อันนี้เพื่อนบ้านให้ยืมมานะคะ โอเค ดีห้อยดีซัมเล่นแฮคันเน็กอะไรวะแฮ เนี่ยคุณกำอ่ะห้อยซ่อน อะไรที่ อ่ะโอเค ลุงบอก ให้ตัด กิ่งต่ำที่สุด เอ่อ Men den her skal holde dem. Hvis de har sådan, den her vi skal holde dem. Den her, de har nut. โอเค ตัดเท่าที่เราตัดได้นะคะ ตัดเท่าที่เราตัดได้ มา อันนี้ เราเปิดเลยนะคะ ก็คือกดอย่างนี้เปิดออกมาได้เลย เป็นใบเลื่อยนะคะ
Der er så langt ned.
เนี่ย
Men det er nemmere at tage den her.
อืม Fordi den her det ikke er stor for
Ja, ja. Okay.
ลุงบอกว่าอันนี้ก้านมันไม่ใหญ่ ก็เลยอาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวที่อยู่กับมือลุงจะโอเคกว่านะคะ เราจะตัดเฉพาะกิ่งที่มัน เก่าๆแก่ๆกิ่ง กิ่งเก่านะคะนี่ ตัดกิ่งเก่านะคะออก นี่ไอ้กำมือ ทำได้นะคะ
Det er
อืม
Det er
กิ่งเก่าตัดออก
Det er
ลุงบอกว่าถ้ากิ่งกิ่งมันใหญ่ก็ใช้กรรไกร มือถือนะคะ ใบเลื่อยมือถือนะคะ ก็ตัดไปเลย เร็วมากทุกคน Ja.
Det er meget til.
Ja, ja, ja. ช่วยลุงนิดนึง Venter lidt. ค่ะอุ่น
Jamen, jeg tror, det er meget. Jeg klipper det der måske.
Passer på.
Hvad laver du? Ingenting, eller hvad?
Nej, ingenting. ตัดกิ่งไม้ค่ะโอมา